เสียงกระแสกลุ่มใหญ่สงขลาเราไปไหนเอาที่เหมือนนครนั่นน่ะนครโมเดลอ่ะเสียงเสียงแบบนั้นอ่ะไปไหนอ่ะเสียงแบบนั้นไปหาใครอ่ะเสียงแบบนั้นวิ่งเข้าหาเบอร์ไหนให้วิ่งเข้าหาใครอ่ะเสียงนั้นมันหลายเรื่องเลยเสียงกระแสนี้มันมันมันต้องประกอบไปด้วยหลายเรื่องอืมมันต้องประกอบไปด้วยหลายเรื่องหนึ่งคือคุณต้องเป็นนักการคุณต้องไม่ใช่นักการเมืองอาชีพที่เห็นคุณปั๊บเห็นการเมืองกันเนาะเออเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนแบบนั้นนั่นคุณมีข้างมีอะไรชัดเจนนั่นเนาะ คุณมีข้างมีอะไรชัดเจนคุณดูเป็นนักการเมืองอาชีพเลยเนาะอ่า มันมันนั้นยากคนมันมันรู้สึกยากถ้าแบบนั้นนะเหมือนน้ำวารินที่นครนั้นนั้นรู้เลยว่าภูมิใจไทยเขาอยู่หลังจริงแต่ว่าตัวน้ำนี้เหมือนเป็นคนใหม่มาเลยเนาะใหม่ในการเมืองมาเลยเนาะอ่ามันเลยทำให้คนรู้สึกเปลี่ยนได้แบบนี้เขาไม่อยากต้องการเขาไม่ต้องการการเมืองเก่าอะไรแบบนี้เนาะในมุมของชาวบ้านนั้นเนาะเออเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของผู้สมัครจำเป็นต้องนั้นจำเป็นต้องมีหนึ่งก็คือคุณไม่ได้เห็นคุณไม่เห็นการเมืองแบบนั้นเนาะเมื่อไหร่ที่เห็นคุณเห็นการเมืองนี้คนเขาจะรู้สึกไม่ค่อยดีถึงสองคุณต้องเป็นคนรุ่นใหม่เออคุณคุณต้องเป็นคนรุ่นใหม่สองนั้นเนาะคนที่ใหม่มาเนาะอ่าคุณต้องเป็นคนรุ่นใหม่คนที่มามุมวิชาการสักนิดอ่าคุณต้องมามามุมแบบนั้นคุณต้องไม่ซื้อเสียงด้วยคุณต้องไม่ซื้อเสียงด้วยคุณต้องคุณต้องมีแนวคิดการเมืองแบบคือคือคุณไม่เป็นบ้านใหญ่อะไรแบบนี้เนาะอ่าเอาแบบนั้นคือคือมุมการเมืองอีกตรงข้ามของการบ้านใหญ่อะไรแบบนี้เนาะคุณต้องมีมุมแบบนั้นคุณสมบัติแบบนั้นพอมาเลยนักการเมืองที่ประกาศตัวแล้วมันดูเหมือนจะไม่ค่อยนั้นเป็นเนาะดูเหมือนจะเข้าหาลำบากมันไม่มีคนที่มีคุณสมบัติแบบนั้นเลยมีอะไรของก้าวไกลมีเออพี่บ่าวว่านั้นมันดูเหมือนใหม่แต่ว่าด้วยความที่เป็นก้าวไกลนี่เออด้วยความที่เป็นก้าวไกลแถวชนบทเขาไม่นั้นตัวเดียวเนาะปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นก้าวไกลทางเดียวที่ชนะก็คือต้องเรียกสองแสนหกหมื่นคนนั้นหลบมาเลือกให้ได้สองแสนสองตรงนั้นมีโอกาสชนะแต่ว่ามันยากเลือกอบจไม่ค่อยหลบเด็กมันไม่ค่อยหลบมาเลือกเลือกอบจนะจากสองแสนหกนั้นประมาณสักแปดเก้าหมื่นไม่รู้ถึงไหมที่หลบมาหลบมาเลือกกันนะเพราะฉะนั้นก้าวไกลลำบากถ้าว่าเรียกหลบมาไม่ได้คือถ้าถ้าชนะอย่างเดียวก็คือนั้นต้องเรียกทีมตัวเองในสองแสนหกนั้นตอนเลือกสงขลาอ๋อตอนเลือกสสเนาะหลบมาเลือกให้มากที่สุดนั่นเองโดยเป็นผู้ชนะได้นะซึ่งมันยากมากไม่หลบปัญหานั้นเนาะ ไม่หลบมาถึงส่วนคนที่เหลือ เสียงกระแสกลุ่มใหญ่นี้เนาะที่ปฏิเสธก้าวไกลปฏิเสธประชาธิปัตย์ปฏิเสธการเมืองเก่าทั้งแมตช์นั้นเนาะเสียงนี้เลยมาที่ลงอืมเสียงนี้ไม่รู้ไปหน่อยจริงอีไปสุพิษจักธรรมก็น่าจะไม่ไปแน่นอนนะเนาะอีไปถาวรก็ไม่ไปอีไปนายกประสงค์ก็ลำบากเหลือเกินนะเนาะกลายมันมันตัวผู้สมัครเป็นการเมืองนู้นนะเนาะเป็นการเมืองอาชีพมันเนาะซึ่งเขาปฏิเสธก็บอกอยู่แล้วเดี๋ยวเขาปฏิเสธเพราะฉะนั้นกันมันไม่รู้ไปไหนนะเสียงนี้ไปหน่อยวะเนาะเสียงนี้เลยนี่เป็นเสียงตัดสินได้เลยนี่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะอันน่ะเสียงนี้นะเสียงนี้มาที่ลงจริงอ่ะพูดถึงเสียงนี้เนาะเสียงนี้ไม่มีที่ลงอ่ะนี่นี่ผมว่าเสียงก้อนนี้ก้อนใหญ่สุดนี่เอาเลยผมว่าเนาะถ้าแบ่งคนที่เลือกมีมีมีคนเลือกแล้วเนาะไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่อันนั้นเนาะเออกลุ่มคนที่ไม่มีคนเลือกใครที่กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ที่สุดตอนนี้เนาะมันไม่รู้เลือกใครคนกลุ่มนี้มันมันต้องการการเมืองใหม่จริงมันต้องการการเมืองใหม่ มันปฏิเสธการเมืองเก่าปฏิเสธบ้านใหญ่ปฏิเสธก้าวไกลกลุ่มนี้เนาะกลุ่มใหญ่เนี่ยเนาะซึ่งมันไม่มีที่เลือกกันเนาะมันไม่รู้ว่ามีเลือกใครนะใครทำได้ก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะได้เลยเสียงที่มีอยู่ในมือไม่ห่างกันมากตอนนี้เนาะดูว่าสุพิษนำสักนิดเนาะสุพิษดูดีสักนิดอ่าแหลงว่าเสียงก้าวไกลเสียงสุพิษเสียงนายกประสงค์เสียงถาวรอะไรสมมติลงกันเนาะถึงเสียงพี่สาวนุ่นนั่นเนาะเสียงพี่สาวนุ่นตั้งตาจากนั้นสักนิดเสียงสี่ห้าคนนี้ เสียงที่มีอยู่ในมือแล้วเนาะที่เลือกแน่ๆแล้วสุพิษมากกว่าเพื่อน แต่ว่ากลุ่มที่มันใหญ่กว่าเพื่อนตอนนี้ก็คือเขาไม่มีเขาไม่รู้เลือกใครทีนะในกลุ่มนั้นมันจะมันจะตัดสินใจไปเลือกใครอะกลุ่มนั้นนะถ้ามันไม่มีที่ไปจริงมันต้องเลือกถูกไหมล่ะมันต้องเลือกว่ามีเอาพันธุ์อะไรแบบนี้เนาะ มันไม่มีสักคนที่มาแบบมาแบบมาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ปฏิเสธ การเมืองเก่าปฏิเสธการเมืองบ้านใหญ่ปฏิเสธก้าวไกล และเป็นคนใหม่ทักนิดถ้าถ้าคนนั้นมี เออทหารนี้ได้เรื่อง คนนั้นถ้าเป็นจุรีนได้เรื่อง อันนี้ถ้าจุรีลงนะแน่ถ้าถ้าถ้าลงหลายข้างมันนี้ได้เรื่อง กระแสกลุ่มใหญ่นี่ไปหาจุรีแน่นอนเพราะจุรีมันเป็นคนใหม่นะ มันไม่อยู่มันไม่เห็นมันไม่เห็นการเมืองอะไรแบบนี้นะมันไม่เห็นการเมืองระดับชาติมันหนุนหลังอะไรแบบนี้เนาะนั่นแน่การเลือกตั้งครั้งนี้หนุกอัดนี่สงกรานต์เนาะเพราะว่าไม่รู้มันนี่ไปไปออกรูไหนอยู่นี่อืมสุพิษก็เสียววันที่ลาออกจากอธิบดีวันนั้นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าได้เป็นนายกแน่เนาะแต่วันนี้ไม่มั่นใจเท่าใด <laughs> ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะนครมาทรงแบบนี้เอาโดยน่ากลัว เหมือนชาวบ้านมันจะมามุมเดียวแล้วนะตอนนี้นะเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนาะในมุมชาวบ้านนั้นเนาะในมุมชาวบ้านกลุ่มใหญ่มวลชนกลุ่มใหญ่เนาะเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงเขาปฏิเสธการเมืองบ้านใหญ่เขาปฏิเสธการเมืองเก่าเขาปฏิเสธอะไรแบบนี้เนาะเออเอาตาครั้งนี้หนกหนักแลนกแลเน่นนายกประสงค์ก็ประกาศแล้วไม่ซื้อเสียงแต่ไม่พอถ้าต้องการการเสียงกระแสกลุ่มใหญ่นะเพราะว่าแกแกเป็นนักการเมืองเดิมล่ะแกมีมุมแบบนักการเมืองเดิมมันเนาะซึ่งซึ่งซึ่งคนกลุ่มใหญ่นั้นก็ปฏิเสธอยู่นะเหมือนถาวรแบบนี้เขาก็ปฏิเสธไปในคนกลุ่มนั้นนั่นเนาะผมเชื่อว่าเขาปฏิเสธไปแน่ตอนนี้เอาตาไม่รู้ว่าเขาหลอกมาเลือกไหมแต่ตอนนี้เขายังปฏิเสธอยู่เพราะเขาต้องการการคนใหม่จริงๆกันเนาะตอนนี้เนาะคนกลุ่มใหญ่ของของจังหวัดเราเนี่ยเนาะอ่าคนกลุ่มนี้เพื่อตาเลนะไม่รู้อะไรการเลือกตั้งครั้งนี้เออมันแพ้ชนะได้เพน่ะเนนมันแพ้ชนะได้เพสุพิษก็ชนะได้ถาวรก็ชนะได้เพแน่ประสงค์ก็มีโอกาสชนะเพภูมิใจไทยหนุนหลังอะไรแบบนี้เนาะบางอันที่อาจจะเสมอาจจะต้องการเป็นที่ประชาธิปัตย์มากแรงแรงกล้าอะไรแบบนี้เนาะเห็นใครตุสีมันอาจจะเทไปหาคนนั้นนะเพื่อเพื่อสกัดอะไรแบบนี้เนาะมันจะได้เพก้าวไกลก็ชนะได้ถ้าเรียกสองแสนหกนั้นหลบไม้ได้สองแสนนั่นเนาะ อ่าคนที่เลือกก้าวไกลในการเลือกตั้งสสได้มาสองแสนหกหมื่นคะแนนของจังหวัดสงขลาเนาะก้าวไกลได้ที่หนึ่ง เลือกพรรคจังหวัดสงขลาเนาะ แต่ก้าวไกลมันชนะได้อย่างเดียวก็คือต้องเรียกคนหลบไม้เลือกมากที่สุดนั่นแหละได้สองแสนกว่าตรงนั้นได้ลุ้นแล้วถึงนี้นะตัวตัดสินก็คือนี่โบนี่นี่หมูก้อนใหญ่นี่หมูก้อนใหญ่มันไม่รู้เลือกใครจริงนะมันเลือกใครไม่ได้ถ้าคนเขามีมุมคิดแบบนครนั่นเนาะแบบคนอยากเปลี่ยนแบบนครนั่นนะตอนนี้คนกลุ่มนี้เลือกใครไม่ได้เลยเลือกใครไม่ได้เลยปฏิเสธทุกคนเลยเบอไอ้ยามันปฏิเสธทุกคนเลยไม่รู้เลือกใคร อีสาได้ลงล่างสาธารณะมันจริงไม่เคยจริงเว้ยอีที่ร้านประชุมสภายังแต่ว่าอย่านะถูกประชุมสภาละประชุมข้างโครงได้ไหมสภาสัญจร <laughs> ยกมั้ง